คุณปรเมศได้โทรหาคุณหรือยังครับ
ยังค่ะ
แสดงว่าเขายังไม่รู้ว่าคลิปนั้นหลุดมาจากคุณ
คุณไม่ได้มาต่อว่าฉันหรอ
รถล่ะครับ
อาบน้ำอยู่ค่ะเดี๋ยวก็คงลงมา ตอนนั้นน่ะ ฉันเอาคอมของเมธไปซ่อมแล้วฉันก็เลยเจอคลิปที่เขาลบทิ้ง ฉันโกรธที่เมธทำให้ลูกป่วย ฉันก็เลยส่งอีเมลไปให้คนที่ศาลากลางแต่ฉันไม่คิดเลยนะคะว่า คลิปนี้จะไปถูกเปิดบนเวทีหาเสียงอะ ฉัน
คุณปรเมศได้โทรหาคุณหรือยังครับ
ยังค่ะ
แสดงว่าเขายังไม่รู้ว่าคลิปนั้นหลุดมาจากคุณ
คุณไม่ได้มาต่อว่าฉันหรอ
ต่อว่าคุณไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ครับ
ฉันรู้ว่าฉันควรจะเอาคลิปนี้ออกมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ตอนนั้นฉันมันเห็นแก่ตัวฉันกลัวว่าเมธจะเดือดร้อน ทั้งที่ฉันก็รู้ว่าเขากับพวกวสันต์วานิชจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกเยอะเลย
ผมเห็นด้วยคุณบัวนะครับ ที่คุณเอาคลิปนั้นออกมา เพราะพวกเขาใช้ตำแหน่งหน้าที่เอาเปรียบชาวบ้านทุกคนควรได้ดูสิ่งนี้ แต่พอไปหลุดอยู่บนเวทีดีเบตจากที่ควรจะเป็นการแฉข้าราชการมันก็เลยกลายเป็นเกมการเมืองแทน
ฉันไม่คิดนี่คะว่าคลิปมันจะกระจายไปไกลขนาดนี้ ฉันคิดน้อยไปจริงๆอะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยกัน หาทางรับมือกับเรื่องนี้